ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เสกน้ำมนต์จนโอ่งยักษ์แตกกระจาย หลวงปู่แขก วัดสุนทรประดิษฐ์ อำนาจจิตอันลึกล้ำ ปลุกเสกวัตถุมงคลครั้งใด ตัวเบาลอยสูงได้ พระมงคลสุธี หรือหลวงปู่แขก วัดสุนทรประดิษฐ์ ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก นามเดิมชื่อ ลำยอง นามสกุล นาทีทองพิทักษ์ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับแรมเจ็ดค่ำ เดือนสิบ ปีชวด ณ บ้านกรุงกลัก ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก บิดาชื่อนายเฮง มารดาชื่อนางพันธ์ อาชีพทำนา มีพี่น้องรวมกัน เจ็ดคน ท่านเป็นพระอาจารย์ที่ชาวจังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดใกล้เคียงให้ความเคารพนับถือท่านเป็นอย่างมาก เพราะท่านเป็นพระที่ถือสันโดษ บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างแท้จริง ในด้านการปฏิบัติของท่านนั้น ถือเอาปฏิบัติสัจจะเป็นที่ตั้ง ท่านจึงมีศิษยานุศิษย์ใกล้ชิดที่มีความเคารพมาก เพราะได้ประจักษ์แก่สายตาของตนเองมาแล้วทั้งนั้น หลวงปู่แขกท่านมีชื่อเสียงมาก ทางด้านปลุกเสกวัตถุมงคล ทางเหนือ กลาง ใต้ พระพรหม รุ่น มหามงคลพรหมอุดมทรัพย์ ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ภาคเหนือ ซึ่งท่านรองทวัฒน์ได้เรียกตัวเข้าไปรับใช้ถ่ายรูปต่างๆในพิธีปลุกเสกวาระแรก ขณะที่หลวงปู่แขกกำลังปลุกเสกกายเนื้อของหลวงปู่เริ่มสั่นโยก โยมใกล้ชิดของหลวงปู่ก็รีบมาประคองเพื่อไม่ให้หลวงปู่ลอยจากอาสนะสงฆ์ เพราะก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นในพิธีปลุกเสกพระกิ่งณบริเวณหน้าพระวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชต่อหน้านายทหารชั้นผู้ใหญ่และประชาชนที่เข้ามาร่วมในพิธีมากมาย ประจักษ์พยานในเหตุการณ์นั้นเล่าว่ากายเนื้อของหลวงปู่ลอยออกมาจากอาสนะสงฆ์ซึ่งสูงมากลงมายังพื้นด้านล่าง ผู้รู้กล่าวว่ารุ่นนี้หลวงปู่ปลุกเสกอย่างแรง พอผมได้สัมผัสแรงจริงๆแล้วเจตนาจะช่วยจับ เพราะใกล้ชิดหลวงปู่ร่างเล็กกลัวจะไม่ไหว พอแขนมือขวาลุกสู้แล้วค่อยลามมายังต้นแขนหัวไหล่เป็นระลอกเหมือนคลื่นของน้ำกระทบฝั่ง ประสบการณ์ในการปลุกเสกวัตถุมงคลของท่านนั้นยังมีอีกมากมายที่หลายท่านได้ประสบพบเจอกัน เช่นการปลุกเสกน้ำมนต์จนโอ่งแตกที่จังหวัดพิจิตรโดยมีผู้ร่วมพิธีหลายพันต่างคนต่างตกตะลึงในความมหัศจรรย์ ทั้งที่โอ่งใบนี้ใหญ่และแข็งแรงมากระดับว่าต้องใช้ชายฉกรรจ์ถึงสิบคนยกขึ้นมาในสถานที่ทำพิธี รวมถึงการลอยตัวลงจากอาสนะขณะที่ปลุกเสกน้ำมนต์ที่ลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกา และการปลุกเสกประจุพลัง ยกวัตถุมงคลที่หนักกว่า สี่สิบถึงหกสิบ กิโลให้ลอยเหนือศีรษะด้วยมือเพียงข้างเดียว นับได้ว่าเป็นเกจิที่ทรงอิทธิปาฏิหาริย์อีกรูปหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลก
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่